สวัสดีครับวันนี้เรามาซ้อมวิ่งกันแบบสบายๆครับ Easy Run ครับ สิบหก กิโลเมตร แต่เราจะมาซ้อมวิ่งกันบนสะพาน ขึ้นลงสะพานรวมแล้วประมาณ สี่ ครั้งนะครับ ก็ เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพของเราให้เราสามารถสู้กับเนินสูงชันที่สนามบุรีรัมย์มาราธอนได้นะครับ
Hey, good morning everyone. Today is twenty-seventh December two thousand twenty-two. It's about twenty-three or twenty-four days left before Buriram Marathon. Today is our easy running day. We have to do sixteen or fifteen K.
อ่ะเป็นไงในวันนี้ ซ้อมอะไรวันนี้
สองรอบสองรอบสะพานครับ
สองรอบสะพาน
กิโลครับ
กี่กิโลนะ
สิบหก
สิบกิโล easy run นะ สบายสบาย วิ่งสบายสบายวิ่งแบบมีความสุขบ้าง
ตอนนี้ก็ สองกิโลเมตรแล้วครับ รอบละแปดกิโล สองรอบก็สิบหก ขึ้นสะพาน สองครั้ง นั่นก็หมายความว่าได้ทั้งขึ้น ขาไปและขากลับ รวมแล้วสี่ครั้ง Our training for Buriram Marathon, we have to run uphill. Practice. Fortunately, neighborhood, my house, there is this bridge, and we can train with it. Our goal today is sixteen K and run uphill four times. Each lap eight K. We have to run two laps. ขึ้นเนินครั้งที่สอง Second running uphill. We got four K now. วิ่งขึ้นเนินเนี่ยก็ไม่ต้องไปเพิ่มความยาวหรือรักษาความยาวของก้าวนะซอยขา ซอยขาเยอะๆ เพิ่มคาเดน
เหลืออีก ร้อยห้าสิบเมตร ถึงจุดสูงสุดแล้ว ต่อไปก็วิ่งลงแล้ว ขึ้นเขาครั้งที่สาม ท้องฟ้าก็เริ่มทวายไลท์แล้วครับ สวยมาก เนี่ยไปซ้ายหน่อย ขึ้นหนึ่งครั้งที่สี่ ตะวันใกล้ขึ้นละ ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะถ้าจะจบ สิบหกกิโล ออกวิ่ง ตีห้า ก็จะจบประมาณ หกโมงครึ่ง ซอยเท้านิดนึง